สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Xshot Cardgame ใช่ป่าวะเออใช่ ก็วันนี้เราจะมาเปิดบ้านของเราที่แสนโสโครกกัน เย้ตัวมือซีโร่เลย โอเคก็ ขอไม่รีวิวเป็นบางส่วนนะคะเพราะว่าอันนี้จะเป็น บางที่มันเป็นห้องส่วนตัวแล้วแบบ ตรงนั้นมีเด็กกระโปรงหนึ่งคน
เอ้ย
<laughs> ชื่อว่าช่องว่า
เอ้ยอย่าถ่ายเอาใช่ไหม
ASMR Frame นะก็
เฟรมเฟรมขึ้นหน่อย
คือแบบคลิปก่อนนี่แบบ คือไปเจอคอมเมนต์หนึ่งแล้วบอกว่าเองเป็นตุ๊ดเหรอ โอ้โห คือแบบ คืออันเนี้ยโดนบ่อยมาก แต่ในใจจริงเนี่ยเราเป็นผู้หญิงนะ ไม่ใช่ผู้ชาย
ก็ดูจากผมก็รู้ละ
หญิงแท้100%เนี่ย ผมเนี่ยเห็นไหมผมเนี่ย 100%นะคะ ไม่ใช่ตุ๊ดแน่นอน คือคนที่เล่นการ์ดไม่จำเป็นต้องเป็นผู้ชายอย่างเดียวผู้หญิงก็เล่นได้นะคะ ก็
ทุกคนให้จำใส่สมองไว้เลยว่าเขาเป็นตุ๊ด
เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังกันเลยซึ่งตรงนี้มัน
แล้วก็สนใจ
โคตรละลกเลย โอเคก็ตรงนี้ <laughs> อันนี้คือหนูแฮมสเตอร์ของเรานะน้องหนูมานี่แล้ว กล้องมืดไปหน่อย มันหลับอยู่นึง คือให้มันอยู่ขี้เลื่อยแล้วก็นี่หนู เราเลี้ยงหนูแฮมสเตอร์นะ ตัวนี้ชื่อว่า แจ็คกี้ เดี๋ยว
แจ็คกี้เป็นตัวที่น่ารัก
แจ็คกี้ นั่นคือเด็กกระโปรง
จะมาดูเราเล่นเกมนะไม่ที
นี่แจ็คกี้นะคะนี่ โอเคก็เดี๋ยวให้ปล่อยให้มันนอนไป ก็ปิดแล้วก็อันนี้เป็นที่นอนเรา คือเพิ่งตื่นได้ไม่นานนะคะพอดีว่าบางทีเนี่ยรอตื่นสักเกือบเที่ยงเลยไป11 โมง อันนี้ก็ ป้ายของไอ้นี่นะคะของอะไรนะที่ไปงานกาลิน่ามา แล้วก็จะเป็นเอ็กเซแล้วก็จะเป็นนารูโตะนะคะ คือเมื่อก่อนชอบมาก แล้วก็เจอ นี่แวนการ์ดบัดดี้ไฟเป็นสปิริตตามนี้เลย แล้วก็อันนี้จะเป็นที่แพทนะคะ อันนี้ของเฟย์นะ คือมันรกจริงๆนะมีเด็กกระโปรงเขียนไว้เนี่ยเห็นไหม แล้วก็มีพวก Speed Drifter อะไร อันนี้ไม่ต้องไปสนนะคะมุมนี้ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากรีวิวตรงนี้ก่อน ตรงนี้กระเป๋านักเรียนไม่เกี่ยว อันนี้ก็พอของนักเรียน อันนี้เพื่อนให้ แล้วก็ เอามาดูชั้นนี้ก่อนเลย คือชั้นนี้แบบโคตรรกอะบอกเลย อันนี้รกกว่า โอเค ชั้นนี้ก็จะเป็น Gamer Driver นะคะ อันนั้นจะเป็นกล่องกันดั้มธรรมดาไม่มีอะไรเดี๋ยวให้ดูนี้กัน อันนี้คือไประบายที่แถวแถวงานวันเด็กใกล้บ้านตอน
สนุก
อันนี้ก็การ์ดโปเกมอนนะคะ พอดีว่ากะว่าจะไม่เล่นแล้ว เป็นกันดั้มที่เราซื้อมาเดี๋ยวก็กะจะหาซื้ออีก Gamer Driver ตอนนี้ขาดคิเมวาสะ ยังไม่ได้ซื้อมา กำลังสั่งซื้ออยู่ น่าจะของน่าจะถึงวันนี้ค่ะ แล้วก็อันนี้ทุกคนก็น่าจะรู้ดีว่ามันคืออะไร มันคือกล่องเก็บการ์ด ตอนแรกเนี่ย คือ มันจะมีพวกจิคูไดเวอร์ ไกมุอะไรอะจะอยู่ตรงนี้หมด ตอนแรกก็มีบิวไดเวอร์ จิคูไดเวอร์ ไกมุ แล้วก็จะเป็นของก็คือเซนโกคูไดเวอร์แหละ แล้วก็จะเป็นอันนี้นะ คือเรามีแค่4อันแต่เราขายไปหมดแล้ว พอดีว่า บางทีหาตังค์มาซื้อ ของเนี้ย มันต้องใช้ ข้อตรงนี้เดี๋ยวเราเปิดให้ดู นี่คือการ์ด อันนี้ใครไม่รู้เขียน นี่ก็จะเป็นแน่นอน deck Dragon World นะคะ สาย บัน เดี๋ยวเราให้ดู อันนี้สายบันคือยังไม่ขาย ส่วนสายดำห้าขาวนี่ขายไปแล้ว คือยังมีการ์ดอยู่ข้างล่างนะ แต่ว่าไม่ได้เอาขึ้นมานะคะ อันนี้ จะเป็นสายดำ แล้วก็การ์ดญี่ปุ่นก็ขายไปแล้ว เพราะว่ากะว่าจะไม่เล่นแล้ว มันขายมาซื้อของเล่นจำได้เลย โอเค แล้วก็อันนี้นะคะ จะเป็นของดราก้อนสายบัต แล้วก็อันนี้จะเป็นของ สตาร์ดราก้อนเวิลด์นะคะ สายพิซึมดราก้อน อันนี้ เก็บกลับเข้าไปก่อนแป๊บหนึ่ง ส่วนอันนี้ก็การ์ด49 บาทนะคะ อันนี้จะเป็น Danger of Dragon เดี๋ยวกับว่า ในอนาคตเนี่ยประมาณช่วงเปิดเทอมเนี่ย เราจะไปซื้อมานะคะ แล้วก็อาจจะมาแจกท่านผู้ชมนะคะ อาจจะนะ อาจจะสักกล่องหนึ่ง Dragon หรือว่า Danger เนี่ยแหละ แต่ว่ากะว่าจะมาแจกขอบคุณสัก100,000 วิวนะคะ ช่วงเปิดเทอมก็ 16 พฤษภาค่ะ งั้นก็เดี๋ยวเราอันนี้ก็ใต้ล่างนี้คือแบบรกแบบขี้ๆอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นแฟ้มสะสมการ์ดของเรานะคะ กล้องอาจจะไม่ค่อยชัดพอดีว่าซื้อโทรศัพท์ใหม่แล้ว กล้องเก่าอาจจะชัดกว่า เดี๋ยวให้ดูแฟ้มนะ คือตรงนี้มันก็มี แต่ว่าข้างหลังมันก็มี แต่ว่าข้างหลังมันก็จะขายแหละไอ้พวกนี้ จะเป็นของการ์ดญี่ปุ่นนะคะ พวกนี้ก็มีขายไปแล้วบ้าง โอเค แล้วก็ข้างในก็โปสเตอร์นารูโตะโง่ อันนี้ก็จะเป็นของบัดดี้ไฟนะคะ บัดดี้ไฟ แต่ว่าอันนี้มันเป็น มันเคยเป็น figure มาก่อน แต่ในนี้จะเป็นการ์ดญี่ปุ่นหมดเลย อันนี้ขาตั้งกล้องที่เราใช้นะ เดี๋ยวให้ดูนี่ คือมันงามมาก แล้วก็ยาวด้วยนะคะ ปรับตรงนี้ คือใครสนใจเนี่ยก็สั่งซื้อให้เลย เดี๋ยวให้ตรงเพจนะคะ เดี๋ยวให้เพจตรงนี้เลย โอเค คือมันดีงามมาก เราแบบตั้งกล้องแล้วแบบเอียงกล้องอะไรแบบนี้ได้ คือเราใช้อันนี้ แล้วก็ตรงนี้คือไม่มีอะไรมากเลย อันนี้จะเป็นกล่องสุ่มญี่ปุ่น แต่เราเคยซื้อมาสุ่ม แต่ว่าไม่ได้ซื้อมาเป็นบล็อกนะคะ เสือบ ไม่ใช่เสือบ เกือบซื้อมาเป็นบล็อก ส่วนอันนี้ก็จะเป็นของนารูโตะ ไม่มีอะไร มีเยอะเลยแหละของนารูโตะ อันนี้ไม่มีอะไร กล่องโทรศัพท์ นี้เลย คือแบบ ตอนนั้นแบบบ้าหนักมากอะนารูโตะ สุดยอดกะว่าจะขายแล้วเนี่ย จะขายไปซื้อคอสเพย์คาเนกิค่ะ นี่เลย กระเป๋าผ้าใบ อาวุธ คุไน ดาวกระจาย อันนี้เป็นของคุไนมินาโตะใช่ไหมในเรื่อง แต่ว่าอันนี้ซื้อที่แถวไหนนะจำไม่ได้ มีจำไม่ได้ด้วย แล้วก็นี่กระเป๋าที่ใส่ข้างตรงขานารูโตะ แล้วก็ นี่เลย เป็นภาพผ้าคาดนารูโตะนะ ก็จะมีแค่นี้เลย อันนี้ของเรานะก็จะมี ส่วนอันนี้ก็เพื่อนให้นะคะ อันนี้เพื่อนให้ ไม่มีอะไร ตรงนี้ไม่มีอะไรแล้ว มีแค่นี้ เดี๋ยวเราไปดูต่อไปเลย ตรงนี้ก็จะเป็นมุมพวกสะสมโมเดลแล้ว แต่ว่าตอนนี้มันรกเพราะว่ายังไม่ได้จัดอะไรเลย ก็ข้างบนนี่จะเป็นการ์ด ฟุบ จะเป็นการ์ด กล้องไม่ค่อยชัดเลยอะ คือไอวิดีโอมันถ่ายจะไม่ค่อยชัด อันนี้ก็จะเป็นการ์ดที่ได้จากงานแข่งแล้ว เดี๋ยวกะว่าจะแจกแล้วล่ะ ช่วงกิจกรรมแจกนะคะ คือบางคนเนี่ยมันก็ไม่ได้ แล้วมันก็แบบยังไงอะงอแงอะเอาง่ายๆส่วนอันนี้ก็จะเป็น พวกการ์ดบัดดี้ไฟนะคะที่เราบอก อันนี้จะเป็นสายอะไหล่ของมังกรสุริยันเยอะเลย แล้วก็จะเป็น อันนี้จะเป็น sleeve แวนการ์ดพี่มีพี่เขาฝากขายแต่ว่า ขายไม่ออกยังขายไม่ออก แล้วก็จะเป็น can Iconic อยู่ในนี้ไม่มีอะไร แล้วก็อันนี้นะคะ ก็เป็นกันดั้มที่เรานั่นอ่ะอันนั้นมันก็แค่กล่องเนาะ อันนี้จะเป็นของ อันนี้ฮะ อันนี้จะเป็นพวก high grade อันนี้จะเป็น SD นะคะ คือแบบตอนนั้นก็ไปร้านอนิเมะอะไร ไปร้านที่ MBK Center นะคะ ซึ่ง ตัวนี้ Double O Driver แพง แพงอยู่ปกติในเน็ตเห็นขาย 380 นะ ซึ่ง มันขายตั้ง 420 ถือว่าแพง คิดว่าแบบจะไปซื้อกันดั้มโดยตรง แต่ว่าแถวๆหน้าโรงเรียนอ่ะ มันมีร้านกันดั้มขายอยู่ ก็เลยก็วันหน้าก็ซื้อหน้าโรงเรียน ไอตัวนี้เหมือนกันก็ซื้อที่ MBK นะ ประมาณตัวละ 700 มั้ง ไม่น่าจะถึงประมาณ 670 ถึง 680 ไม่แน่ใจจำไม่ได้นะคะ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ อะไรนะจำไม่ได้ ลืมแล้ว <laughs> ลืมมันชื่อว่าอะไรนะ เดี๋ยวขอไปดูก่อน มันเป็นของซีรีส์กันดั้มดับเบิลโออะค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นกามิกิเบอร์นิ่งนะ ซึ่ง ชอบตัวนี้มาก เอาจริงคือชอบตัวนี้มาก แต่ว่าบากันนะ ทำเขาหัก โอ้ย เดี๋ยวคือว่าแบบเราจะไปทำเขามันหัก เดี๋ยวอะไรเนี่ย แฟลชมาจากไหน อันนี้ก็จะเป็น SD กันดั้มนะคะ อันนี้ไม่มีอะไร ต้องเปิดแฟลชอันนี้ก็จะเป็นคู่กากจะเป็นพวกของมาไรเดอร์ คือเราก็เป็นคนชอบของมาไรเดอร์เหมือนกัน อันนี้จะเป็น GP Base นะคะ ของกันพา เอาไว้ตั้งกันพา GP Base คือชอบมาไรเดอร์มา ก็ชอบตอนเด็กแหละ แต่ว่าเห็นว่าหน้าหนุกดีอยากย้อนรอยก็เลยมาดูคู่กากนั่นแหละ นี่ก็จะเป็นบิวนะล่าง Rabbit Form นะคะ อันนี้ อ้าว ตายแล้ว หลุด เดี๋ยว อันนี้จะเป็นโฟเซ อันนี้ก็จะเป็นของ Amazon นะคะ แล้วก็จะเป็นอนิเมะ เป็นอันนี้ไม่แน่ใจว่าเรื่องอะไร แต่ว่าไปซื้อมาที่หนึ่ง พวกชุดคอสเพลย์อย่างเงี้ย แล้วก็มีนะ มี3อัน แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นของ อันนี้ตัวสีทองเลย คือตอนนั้นได้มาจากร้านข้างบ้านนะ เปิดบอร์ดการ์ด บอร์ดเกมแล้วแบบเห็นแล้วไปเล่นเกมหนึ่งมา ก็ไปแข่งมาก็ชนะ ในอันนี้นะคะ เป็นตัวทอง ทำไมได้มา2อัน เพราะว่าตอนนั้นมีน้าคนนึงเนี่ย เขากัดอันนี้ กัดแบบกัดแล้วโยนไปข้างไหนไม่รู้อะ ไปไหนไม่รู้ตอนนั้นแล้วแบบให้น้าเขาไปเก็บเงี้ย แล้วก็เจอ แล้วตอนแรกก็ส่งคำขอว่าขอ พอดีว่าของมันหาย มีน้าเขาทำ แล้วก็ นั่นแหละ ก็ได้มา อันนี้จะเป็นมังงะนารูโตะนะคะ จืบ จืบ อันนี้อันนี้แวนการ์ด ไม่ได้ดูนาน อันนี้ก็จะเป็นบีบีกันนะคะ ไม่ใช่บีบีกัน airsoft gun ไปหมดแล้วเครื่อง นะคะ คือก็ส่วนตัวก็เป็นคนชอบเล่นปืนอะ ก็น้ำหนักก็เบา อันนี้ซื้อประมาณ500หรือ600เนี่ยแหละจำไม่ได้ โอเค ก็อันนี้เอาไปสนเป็นรังบาร์บี้ของน้องค่ะ แล้วเราก็มาดูรังต่อไป อันนี้ก็ คืออันเนี้ยคอมมันเก่ามากๆแล้วกะว่าถ้ามีตังค์จะซื้อคอมใหม่เลย เอา มันไม่ใช่คอม มันเป็นโน้ตบุ๊ก โอ้ย นี่จะเป็นโน้ตบุ๊กนะคะ ซึ่ง เอาสายมาต่อเอง แล้วข้างหลังมันจะเป็นแบบนี้ แต่อันนี้มันพับได้ มันเป็นรุ่นเก่า เอาไว้ อย่างน้อยก็ดู YouTube เล่น Facebook อะค่ะ มาไว้แค่นี้ แล้วก็เล่นเกมได้ Roblox อะไรแบบนี้ เล่นได้ ก็ลื่นอยู่พอสมควร โอเค มาวันนี้ก็ซื้อที่เซเว่นเนาะ ส่วนนั้นก็ สวิตช์ที่ทำให้ มันเชื่อมต่อเมาส์กับคอมอะไรเข้ากับอันนี้นะคะ นี่ก็ตามนี้เลย มันจะเกะกะหน่อย ก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากแล้ว ใครชอบกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ดูคนเลย สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ